ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ ที่ผมใฝ่ฝันว่าอยากเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจแผนที่ที่คอยวาดทุกซอกทุกมุมของเทวัต ต่อมาผมก็พบว่ากองอัศวินน่ะมีตำแหน่งแบบนี้พอดี ผมก็เลยรีบสมัครไป อ๋อ รุ่นพี่คีเหรอ รุ่นพี่เป็นคนที่ร่าเริงมากเลย ถึงแม้ผมจะต้องวาดแผนที่สถานที่ซ้ำใหม่อีกหลายครั้งก็เถอะ เพราะการทดลองอาวุธที่ทรงพลังเป็นครั้งคราวของรุ่นพี่ ผม Mika เจ้าหน้าที่สำรวจแนวหน้า สังกัดกองสอดแนมของอัศวินแห่งฟอร์เดเนียส รายงานตัว เย้ เช เฮ้ย ถอยไปหน่อย อีกอึดใจเดียว เจ้า เฮ้อ ฝนตกหนักมากเลยแฮะ หวังว่าพื้นดินจะไม่กลายเป็นโคลนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเช็ดรองเท้าบูทให้ทุกคนอีกอะ Genshin Impact